วันนี้มาดูเรื่องของการ query ต่อจากของคราวที่แล้วนะครับ ก็คือ คราวที่แล้วก็มีการ select ค่ามีการจอยตารางเพื่อจะดึงข้อมูลสองตารางออกมาแสดง แล้วก็ การเอาข้อมูลจาก Database ส่งไปยัง Template แล้วก็ไปวนลูปแสดงผลใน Template นะครับ วันนี้ก็ สอนเกี่ยวกับ SQL insert ตัวนี้เป็นจริงๆมันคือคำสั่งคำสั่งหนึ่งใน MySQL นะครับ แต่ว่า PhpBB เขาเอามา ทำเพื่อที่จะให้ support กับ Database ตัวอื่นด้วย เขาก็เลยจะมีตัวฟังก์ชันขึ้นมาฟังก์ชันหนึ่งชื่อ SQL insert นะครับ SQL insert ทำงานยังไงนะครับ SQL insert จะทำงาน หาข้อมูลเป็น เซตๆหรือว่าเป็นช่วง อย่างเช่น in สอง สาม ห้า หก ห้า แปด หมายความว่าให้หา ข้อมูลที่ ไอ ดี นี้อยู่ใน สอง อยู่ใน ห้าแปด อยู่ใน หกสอง อะไรพวกนี้นะครับ ยกตัวอย่างเราจะมาลองเขียน Find in SET กันนะครับ สมมุติเราอยากได้กระทู้ ที่ หนึ่งสามหกออกมาแสดง เราอยากได้กระทู้หนึ่งสามหกออกมาแสดงจะทำไง อันนี้ขอคอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับ อันนี้บอกว่าเกี่ยวกับไฟล์ insert ผมก็เขียนคำสั่งเหมือนเดิมนะครับ ใช้รูปแบบแบบนี้ SQL สร้าง view ขึ้นมา post table อันนี้บอกว่า select เอามาทั้งหมดจากตารางนี้ แล้วก็เพิ่ม where เข้าไป where where อะไร where s db SQL insert insert ด้วย field ไหน insert field field ไหน อันนี้ไม่รู้ว่า field ไหน เราว่าเป็น ไอ ดี ก่อน แล้วก็ SQL in ชื่อ field ตรงนี้เราหามาได้จากไหน ก็ต้องไปดูในฐานข้อมูลนะครับ ตัวนี้จะเป็นตารางรวมของ จำ ยู อาร์ แอล ไว้นะ จะได้มาเปิดไม่ต้องกลับไปเปิดตัว พี เอช พี Admin นะครับ สมมติเราสนใจอยู่ที่ตารางโพสต์ เราก็เข้าไปตารางโพสต์ พอคลิกเข้าไปในตารางโพสต์เนี่ยมันก็จะ list ตารางขึ้นมาให้ทั้งหมดเลยว่าตารางนี้มีอะไรอยู่ในนั้นบ้างนะครับโอเค อันนี้เราก็ไม่ใช่ ไอ ดี เฉยๆแต่มันคือโพสต์ ไอ ดี Copy มา อันนี้ก็ หาโพสต์ ไอ ดี ที่เท่าไหร่อย่างเช่น อันนี้พี่เราบอกก่อนนะเข้ามา อย่างเช่นเราต้องการหา ไอ ดี ที่ หนึ่ง สาม หก นี่ไม่ใช่หวยเดือนนี้นะ นี่ต้องการหา ไอ ดี หนึ่งสามหก ปกติถ้าเราใช้ where เราบอกว่า where ไอ ดี เท่ากับมันจะได้แค่ค่าเดียวแต่ตัวนี้ถ้าเกิดเราอยากหามากกว่าหนึ่งอัน เราก็ใช้ SQL insert เข้ามาช่วยแล้วก็ระบุชื่อ field แล้วก็ระบุ ไอ ดี ที่ต้องการหา ทีนี้ทำไงต่อ build เสร็จก็ result เหมือนเดิมนะครับ ดี บี ดี บี อะไรเอ่ย เอส คิว แอล เอส คิว แอล อะไร query นะครับ เอส คิว แอล โอเค อ่ะแล้วก็ลองวน loop แสดงผลดู while loop ตะกี้มันมี auto complete ขึ้นมา while loop นะครับ แล้วก็ row เท่ากับ เท่ากับอะไร จำได้หรือยัง ดี บี อะไรต่อ เอส คิว แอล อะไรต่อ
อินเซ็ก
fetch fetch row เพื่อที่จะดึงค่าออกมา แล้วก็อันนี้ก็ ดูนะครับอันนี้พี่ก็ลอง print R ดู print R อะไร print R row เท่านี้ก็จะได้ โค้ด ไอ ดี ที่ ที่เท่าไหร่ หนึ่งสามหกออกมานะครับ ลองมาดูผล เกิดอีกทีนะครับ เราก็จะได้ ไอ ดี post ไอ ดี ที่หนึ่ง ดู source code นะครับ post ไอ ดี ที่หนึ่ง post ไอ ดี ที่สาม แล้วก็ post ไอ ดี ที่หก เห็นไหมครับ จะเห็นว่า เป็นฟังก์ชันที่ อำนวยความสะดวกในการหาข้อมูล ออกมา โอเคอันนี้ก็ ขอ จบไว้ในส่วนเดี๋ยวก่อนจบ จะให้ดูผลของคำสั่ง SQL ตัวนี้นะครับ อยากรู้ไหมว่ามันได้ gen เป็น SQL อะไรออกมาให้เราดู ก็ลองพิมพ์ดูได้ อันนี้คือคำสั่งของมัน นะครับ select star from phpbb as p where post id ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นอกจาก in แล้วยังมี not in ด้วย ถ้าจำไม่ผิดนะ ลองดูว่าผิดหรือเปล่า ไม่มี native อ๋อเขาใช้ตัวนี้ เป็นคอมมาที่สอง ถ้าจะใช้ not in ก็ตรงนี้ ใส่เป็นคอมมาเพิ่มเข้าไปอีกอันหนึ่ง ใส่คำว่า true เข้าไปมันก็จะเป็น not in แทน ลองกลับมารันผลนะครับ not in ก็คือไม่เอากระทู้ที่หนึ่งสามหก นะครับเราใส่ true เข้าไปคำสั่งนี้ก็จะเป็น not in post ไอ ดี ที่ได้ออกมาก็จะเป็นสอง สี่ ห้าเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่หนึ่งสามหก โอเคนะครับอันนี้ก็ ส่วนของการ query ใน PHP MyAdmin โทษใน PHpBB นะครับก็ จบ ไว้แค่นี้นะครับส่วนในการ query หาข้อมูลก็มีอะไรบ้าง มี select ธรรมดานะครับ select แบบมีเงื่อนไขนะครับ select join join ก็คือรวมตารางนะครับ แล้วก็ find in set นะครับ ข้อมูลใน set ที่เราต้องการ แล้วก็ not in not in set ก็ใช้ฟังก์ชันเดียวกันกับ in set ก็คือ SQL in set แล้วก็ใส่พารามิเตอร์อีกตัวนึงเป็น true เข้าไปนะครับ โอเค นี้จบไว้แค่นี้ก่อน